สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากเพจ บี Isuzu Racing นะครับวันนี้นะครับก็ได้นำรถลูกค้านะครับมารีวิวนะครับคันนี้เนี่ยลูกค้าอยู่จังหวัดยโสธรนะครับเป็นรถของพี่ยุวลีนะครับนำมารีวิวก่อนที่จะนำไปส่งมอบที่บ้านเลยขึ้นรถสไลด์ไปนะครับส่งให้ถึงบ้านแล้วก็เรามีบริการทำสัญญาให้ถึงบ้านนะบางคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะพี่บีขายรถต่างจังหวัดให้ขายยังไงวะแล้วส่งมอบยังไงวะแล้วต้องทำยังไงวะเรื่องไอเอกสารทำสัญญาไปนั้นเนี่ยนะครับก็อันดับแรกเลยก่อนที่จะทำสัญญาได้ต้องจองรถก่อนนะครับก็โอนจองเข้ามาผ่านบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับไม่ต้องกลัวผมโกงนะเพราะเป็นบัญชีบริษัทโดยตรงอยู่แล้วเนาะนะครับหลังจากที่โอนจองแล้วก็ส่งบัตรประชาชนมาจองเอาคิวรถก่อนนะครับรอรถประมาณครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนว่ากันไปนะครับแล้วพอจองเข้ามาปุ๊บนะครับรอประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่าเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยโทรไปหาลูกค้าเลยนะครับเขาจะโทรไปสอบถามว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนตำแหน่งไหนของพื้นที่ไหนจังหวัดไหนนะครับเพื่อที่จะเขาจะเดินทางไปหาลูกค้าที่บ้านเลยไงนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องไปโชว์รูมไม่ต้องไปธนาคารแล้วนะครับสะดวกสบายปลอดภัยปลอดโรคด้วยนะครับแล้วหลังจากที่เขาไปหาที่บ้านทำสัญญาเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเอกสารยังไงเดี๋ยวเขาจะบอกตอนที่เขาโทรไปหานั่นแหละครับว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนาะไม่ต้องเป็นกังวลนะครับหลังจากที่เซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บเนาะก็รอผลประมาณสามวัน อันนี้เป็นพนักงานบริษัทอาชีพรับเงินเดือนหาบัญชีนะประมาณสามวันไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นอาชีพทั่วไปก็ต้องรอตรวจสอบอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าหรือว่าอาทิตย์กว่าๆนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบเสร็จแล้วไฟแนนซ์อนุมัติผ่านปุ๊บนะครับทางผมก็จะเตรียมรถรอแต่งรถรอ เราก็จะคุยเรื่องการตกแต่งรถและเรื่องสเปครถล้อมงล้อแม็กยางใส่ยังไงโหลดเท่าไหร่นะครับเราจะคุยกัน ตรงนี้เลยนะหลังจากที่สัญญาผ่านแล้วเนาะ แต่งรถเสร็จปุ๊บเราก็จะเอารถเนี่ยนะครับขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้ที่บ้านนะครับการนำรถขึ้นรถสไลด์ไปส่งที่บ้านเนี่ยก็จะมีค่าน้ำมัน สองพัน บาทแค่นั้นนะครับค่ารถสไลด์ไม่ต้องนะครับผมขอแค่ค่าน้ำมันแค่นั้น สองพัน บาทนะแล้วเงินดาวทำอย่างไรล่ะนะครับเงินดาวก็เอาเข้าบัญชีไว้อะนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยโอนวันที่รถไปถึงบ้านนะค่อยโอนตังนะครับสะดวกสบายใจนะครับเหมือนรับรถใหม่ที่โชว์รูมเลยนะครับอันนี้คือข้อมูลวิธีการทำเรื่องการทำจัดสัญญาการจองรถการจ่ายตังอะไรต่างๆนะครับผ่านโชว์รูมหมดนะครับมั่นใจได้ไม่มีโกงแน่นอนรับรถใหม่ทุกคนนะครับไม่ใช่รถมือสองนะรถใหม่ป้ายแดงจากโรงงาน isuzu เลยนะครับ เอ่อโชว์รูมบีอยู่ที่ไหนโชว์รูมบีตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งนะครับไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งติดกับนครปฐม ห่างจากนครปฐมประมาณสิบกิโลนิดเดียวครับติดกันเลยนะไม่ไกลจากกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ว่าระยะทางจากกรุงเทพก็ประมาณสักหกสิบกิโลนะครับ ห้าสิบหกสิบโลนะครับไปเข้าเรื่องสำหรับรุ่นนี้นะครับ X Series สี่ประตูตัวเตี้ยราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วในโปรโมชั่นเนี่ยนะครับพร้อมแต่งเนี่ยนะครับ ล้อแม็กยาง จัดส่ง ในเรื่องของการจัดส่งนะครับที่เป็นห่วงกันมากเลยผมมีในเรื่องของการแก้เพลางัดให้นะครับปกติเราจะเคยเห็นแค่ปะแก้เพลายันใช่ไหมแต่โปรนี้ผมแก้เพลางัดให้ด้วยเพลาหลังเพลาท้ายนะครับกับเฟืองท้ายเนี่ยไม่กระดกนะขับขี่ปลอดภัยสบายใจไม่ต้องกลัวลูกปืนเฟืองท้ายแตกไม่ต้องกลัวลูกปืนกากบาทแตกนะนะครับมั่นใจได้ผมทำให้จบอยู่แล้วนะครับไปไปดูรถรอบคันกันเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างเชิญเลยครับ ในรุ่นนี้โปรดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับราคาผ่อนล่ะผ่อนเท่าไหร่นะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทดอกเบี้ย สองจุดแปดเก้า นะครับดอกเบี้ยนะจำนวนแปดสิบสี่งวดนะครับเรทการผ่อนแปดสิบสี่งวดนะครับอ่ะ ราคาผมบอกแล้วเนาะก็ในโปรโมชั่นจะได้ล้อแม็กนะครับ เป็นงานแท้ของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับแบรนด์ เอ็ม เค Sport นะครับงานแท้มีรับประกันให้สิบปีแล้วก็จะเป็นล้อน้ำหนักเบานะครับซึ่งผมจะอธิบายว่าล้อน้ำหนักเบาที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือล้ออะไรนะครับล้อน้ำหนักเบาเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบเขาเรียกว่าการรีดล้อเขาเรียก flow forming นะครับในภาษาอังกฤษนะครับเป็นการรีดล้อให้ล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่เกิดฟองอากาศในขณะวิธีการขึ้นรูป นะครับขึ้นรูปขึ้นรูปล้อนะครับการผลิตล้อไม่มีฟองอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีฟองอากาศปุ๊บเนี่ยล้อจะแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกนะครับเพราะว่ามันไม่มี ฟองอากาศในตัวล้อแม็กนะอันนี้คือล้อเบานะครับ ข้อดีนะครับช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ในระดับหนึ่งนะแล้วก็ช่วยให้การออกตัวของรถนะครับออกตัวได้ดีขึ้นนะเพราะว่า ไม่ต้องรถเนี่ยไม่ต้องไปแบกภาระน้ำหนักล้อที่มันมีมากเกินไปไงนะครับมันก็จะออกตัวได้ดีกว่า ใช่ไหมฮะมันช่วยลดน้ำหนักภาระของตัวรถอ่าพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วย ลด อัตราการดีดกลับของช่วงล่างนะครับช่วยลดอัตราการดีดกลับของช่วงล่างนะครับเนื่องจากว่า เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือว่าล้อหนักเนี่ยนะครับเวลาเราตกหลุมเราขึ้นเนินเราขึ้นลูกระนาดเวลาช่วงยุบตัวช่วงให้ตัวของล้อแม็กกับช่วงล่างเนี่ยนะครับล้อเนี่ยกับช่วงล่างมันยื้อกันอยู่นะครับแล้วล้อที่มันมีน้ำหนักมากเนี่ยนะครับอย่างเช่นล้อที่มาจากโรงงานเนี่ยนะครับมันก็จะยื้อนะครับยิ่งยื้อแรงเท่าไหร่พวกอะไรนะครับพวกลูกยางพวกปีกนกมันก็จะไปเร็ว นะครับอย่างเช่นเปรียบเทียบง่าย รถเดิมๆขับทางขรุขระบ่อยๆนะครับ ไม่มีการ เบรกไม่มีการชะลอเนี่ยนะครับมันจะสึกล้อเร็วกว่านะครับสึกล้อเร็วกว่ารถทั่วไปนะครับถ้าเจอหลุมเจอลูกระนาดนะนะครับมันจะสึกล้อเร็วกว่าทั่วไปเนาะแต่ล้อที่ผมใส่ให้เนี่ยมันเป็นล้อเบาไงนะครับเพราะเวลาเจอหลุมเจอลูกระนาดนะครับเวลาเจอคลื่นเจอทางต่างระดับเนี่ยนะครับมันยื้อกันเนี่ยนะครับล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบาไงมันมันให้ตัวได้ดีกว่านะครับให้ตัวได้ง่ายกว่านะครับก็คือว่ามันช่วยลดภาระน้ำหนักของ เอ่อตัวช่วงล่างนะครับช่วยลดแรงดีดกลับของช่วงล่างนะครับพวกปีกนกอ่ะนะครับพวกลูกยางต่างๆอ่ะนะครับและที่สำคัญโช้คด้วย นะครับโช้คกับสปริงด้วยนะครับโช้คกับสปริงเนี่ยจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมันดีดกลับปุ๊บเนี่ยนะครับมันไม่ต้องไปแบกภาระน้ำหนักของล้อที่มันมีมากเกินไปไงนะครับมันก็จะช่วยให้ ประสิทธิภาพในการทำงานของโช้คกับสปริงเนี่ยทำงานได้ ดีขึ้นแล้วก็ ช่วยลดอายุการใช้งานของตัว สปริงโช้คกับตัวโช้คด้วยนะครับข้อดี ต่อมาข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเบรกไม่สะท้าน นะครับเบรกระยะเบรกดีขึ้นนะครับเพราะว่าเบรกไม่ต้องไปสู้กับ แรงต้านของน้ำหนักล้อที่มันมีมากเกินไปนะครับแล้วพวงมาลัยก็บังคับง่ายด้วยไม่สะท้านพวงมาลัยด้วยอันนี้คือล้อดีของล้อเบาที่ผมเลือกให้นะครับงานตัวนี้ล้อหนักล้อเบาดูอย่างไรนะครับมันมีให้เลือกนะนะครับถ้าเป็นล้อหนักราคาจะแพงกว่านะครับ milling จะเป็นเลเซอร์สีบรอนซ์นะครับเป็นเป็นเม เมอ่าเลเซอร์เดิมแบบนี้นะครับเลเซอร์แบบนี้เลเซอร์เงินนะถ้าเป็น ล้อหนัก สังเกตง่ายตัว เอ็น ห้า เอส อี จะเป็นเลเซอร์สีแดงตัวนั้นจะเป็นล้อหนักของพี่หนุ่มนะครับเป็นโปรเจกต์ N นะถ้าล้อเบาจะเป็น เอ็ม เค Sport นะครับอ่ะคันนี้ประกบด้วยชุดแต่ง Brembo แดงนะครับน็อตแดงแล้วก็ ฝาปิดดุมนะครับผมจัดให้เป็นแบบอลูมิเนียมนะฝาปิดดุมนะแข็งแรงทนทานนะครับ ไม่แตกนะครับตัวนี้ แข็งแรงนะครับอลูมิเนียมนะแต่ว่าที่เคยเห็นกันทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกใช่ไหมครับแต่ผมแถมแบบงานเกรดพรีเมียมให้เลยนะครับมันดูดีกว่านะครับดูเหมือนแท้มากกว่านะครับดูแล้วแบบมันเข้ากับรถมัน แมทกันอะนะครับสวยอะ มันมีลิงก์กันพอดีเลยกับล้อนะครับของคุณภาพก็ต้องคู่กับชุดแต่งคุณภาพแบบนี้แหละนะส่วนเรื่องยางคันนี้ใส่ยางซูแม็กลายไฟนะลายไฟไอ้ลายไฟที่ผมเรียกคือว่าลายลายยางเนี่ยเป็นลายไฟนะครับรีดน้ำไม่ดีนะครับซูแม็กตัวนี้นะครับเบอร์สองสี่ห้าทับสี่ห้านะครับ ยางเบอร์ยางนะสองสี่ห้าทับสี่ห้านะครับตัวนี้ tread wear อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับตัว tread wear นะคุณภาพของยางก็คือว่าความนุ่มนะครับไม่กระด้างนะครับนุ่มไม่กระด้างเนี่ยครับตัวนี้ฮะมันบอกค่าไว้นะครับตัวเลขยิ่งน้อยนะครับยางจะยิ่งนุ่มแล้วก็ยิ่งเงียบนะ ตัวเลข ยิ่งเยอะ นะครับยาง ก็จะ กระด้างกว่าแข็งกว่าไม่นุ่มถ้าตัวเลขเยอะนะนะครับอันนี้คือความรู้นะครับ นะตัวเลขยิ่งเยอะ ค่าประสิทธิภาพนะครับมันก็จะยิ่งกระด้างยิ่งแข็งกว่านะครับไม่นุ่มนะครับแล้วก็มีเสียงดังนะครับ ตัวเลขยิ่งน้อยยางยิ่งนุ่มนะครับแล้วก็เงียบกว่านะ ส่วน traction control อยู่ที่ระดับเกรด A traction control นะ อ่าเขาเรียกว่า traction ไหม traction control นั่นแหละนะครับอยู่ในระดับเกรด A นะครับ traction control คือประสิทธิภาพการหยุดรถนะครับอยู่ที่เกรด A นะครับพูดไปพูดมาแล้วมันรู้สึกเบลอๆนะย่าเนาะตาล่าเนาะ <laughs> ลิ้นบันกันครับขอใบด้วยไม่ต้องตัดนะนะครับต่อมา temperature ตัวนี้คือเป็นการระบายความร้อนของยาง นะครับการระบายความร้อนของยางอยู่ที่ A นะครับ A A คือว่าเกรดดีนะครับเกรดมาตรฐาน A นะครับระบายความร้อนได้ดีเวลาขับรถนานๆนะ การเติมลมยางล้อตัวนี้อยู่ที่ สิบแปดนิ้วเนาะยางเตี้ยนะครับก็ควรจะเติมอยู่ประมาณสักไม่ต่ำกว่าสามสิบหกเนาะถ้าบรรทุกเยอะก็สามสิบแปด สี่สิบเติมได้นะครับถ้าเอานุ่มๆนะครับ ก็เติมสามสิบหกแต่ผมชอบแข็งๆผมเติมสาม สามแปดเลยนะอันนี้คืออัตราการเติมลมยางนะนะครับทุกคันนะครับเติมลมไนโตรเจนให้หมดนะนะครับทุกคัน ออกจากร้านมาเติมลมไนโตรเจนให้หมดนะครับโหลดหน้าสองนิ้วใช้สตาร์ทปรับเกลียวนะครับ อ่าข้างหน้าก็จะอยู่ประมาณสักสี่นิ้วสอดห้านิ้วสอดประมาณนี้นะครับกำลังสวยสเปคนี้นะครับอ่ามาดูข้างหลังครับ สเปคหลังนะครับคันนี้เป็นการโหลดแบบดัดแหนบนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการความเตี้ยที่สี่นิ้วนะครับ คันนี้เนี่ยผมใช้กล่องกล่องโหลดนะครับปรับองศาให้ เพลาจะไม่งัดนะครับเป็นกล่องโหลดพิเศษซึ่งผมเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ผมกับช่างที่ร้านหมีล้อแม็กเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองนะครับก็คือกล่องสูตรแก้เพลางัดนะครับตัวนี้นะเพลาจะไม่กระดกนะครับเพลาคือตัวไหนก็คือตัวช่วงข้อต่ออ่อนนะครับกับตัว กากบาทเฟืองนะครับกากบาทเฟืองท้ายนะครับที่มันต่อกันนะครับตรงนั้นแหละ นะครับท่อนสุดท้ายนะครับเพลาท้ายเนี่ยนั่นแหละนะครับถ้าเราไม่แก้เพลามันกระดกอยู่เงี้ยครับ นะครับเป็นรูปภูเขานะครับแต่ถ้าเราแก้ปุ๊บเพลามันจะตรงอย่างนี้ นะครับคือถ้าไม่แก้ข้อเสียคืออะไรถ้าไม่แก้รถจะกระพือสั่นนะครับในช่วงเวลาและในช่วงที่เราใช้ความเร็วสูงสูงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบจะรู้สึกได้แล้วก็ช่วง ขับขับช้าที่ประมาณสักแปดสิบนะครับ นะครับแปด แปดสิบค้างไว้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีสั่นนิดๆนะครับแล้วก็ข้อเสียข้อหนึ่งที่ตามมาคือ ลูกปืนกากบาทแตกนะครับ แตก แตกแล้วอาจทำให้เพลาขัดนะครับเพลาขัดแล้วเพลาไม่ทำงานซวยเลยนะครับทีนี้นะครับ เป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ อันนี้บอกก่อนนะทำต้องทำให้จบนะครับทำต้องทำให้จบนี่คือช่วงล่างนะครับก็ใช้วิธีการ รีดแหนบสองนิ้วของผมใช้เครื่องรีดแหนบไฟฟ้านะครับแหนบจะไม่เป็นขึ้นเป็นลอนนะครับสวยนะครับมาตรฐานนะครับแล้วก็ใส่กล่องโหลดสองนิ้วนะครับเป็นกล่องโหลดปรับองศาสูตรของผมเองนะครับสุดยอดนะช่วงล่างนะครับทีนี้มาต่อที่ตัวล้อล้อก็เป็น เอ็น ห้า เอส อี เหมือนเดิมครับล้อเบานะครับออฟล้อคันนี้นะครับ สิบครึ่งนะล้อหลังสิบครึ่งนะครับ อี ที ล้อหลังบวกสิบนะครับค่อนข้างล้นทีเดียว ล้นประมาณสักสองนิ้วครึ่ง นะครับแต่ล้อลึกมากๆและก็เงาสุดๆด้วยของพี่หนุ่ม ล้อเบา นะครับ ยางนะครับใส่ยางซูแม็กเบอร์สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ นะครับริมกาดยางตรงนี้เขาเรียกว่าริมกาดยางคมๆเนี่ย นะครับมันจะช่วยปกป้องขอบแม็กไม่ให้โดนกับฟุตบาทแต่มันจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะไม่ได้ช่วยเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็นแบบยางดึงหน้านะครับ ล้อมันดึงหน้ายางอยู่นะครับเพราะว่าออฟล้อมันมันใหญ่ออฟล้อมันลึกนะฮะ หน้ามันกว้างไงนะครับหน้ากว้าง สิบจุดห้า นะครับ ฮะต่อนะครับ หน้ายางพวกเราสองเจ็ดห้าเนาะนะครับ fitment ก็อยู่ประมาณสี่นิ้วสอดประมาณนี้ครับทรงกำลังสวยทรงมาตรฐานหน้าสองหลังสี่ครับดีมากนะครับนุ่มๆนะครับไม่เตี้ยมาก กำลังสวยสำหรับสายเตี้ยทั้งหลายถ้าจะเอาเตี้ยมากกว่านี้ต้องโหลดห้านิ้วนะครับห้านิ้วเนี่ยเราก็ใช้วิธี ดัดแหนบคือเราจะดัดไม่เกินสองนิ้วอยู่แล้วนะครับดัดให้แค่สองนิ้วเพราะว่าถ้าดัดมากกว่านี้มันจะมีผลต่อการบรรทุกนะครับดัดสองนิ้วพอนะ แล้วก็ใส่กล่องโหลดสามนิ้วในในกรณีที่จะเราจะโหลดห้านิ้วนะครับใส่กล่องโหลดสามนิ้วปรับองศาเพลานะครับเพลาไม่งัดเพลาไม่ยันนะครับ กล่อง ปรับองศาของผมจะช่วยทั้งเพลางัดและเพลายันในตัวสองอย่างจบนะครับขับขี่ปลอดภัยสบายใจมากๆนะครับทีนี้ ท้ายนะครับด้านท้ายรถนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตแบบนี้นะเมื่อกี้ลืมอธิบายเรื่องสเกิร์ตเนาะสเกิร์ตท้ายแบบนี้ครับ X Series นะ ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ ชายล่าง นะครับ ริมกาดชายล่างตัวนี้นะครับ เป็นแบบคาร์บอนตัดด้วยแถบสีแดงนะครับใส่ท่อ โอ ที ซี เข้าไปนะครับตัดด้วยสติ๊กเกอร์นะครับลายหรูๆหล่อๆลายรังผึ้ง นะครับ X Series มีสัญลักษณ์ X Series ให้ตัวนี้นะครับ หล่อๆทีนี้ไปดูด้านหน้ากันบ้าง ครับ ด้านหน้า เริ่มจากตัวสติกเกอร์เลยเนาะสติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์สัญลักษณ์ X นะครับเป็นออกแบบเป็นลายรังผึ้งแล้วก็ตัดด้วยแถบสีแดงเลือดหมูนะครับ กระจังหน้าเขี้ยวกุดนะครับ สองชั้นนะครับเขี้ยวกุดนะครับชั้นบนสีดำนะครับชั้นล่างสีแดงเลือดหมูนะครับเขี้ยวกุดนะครับเขี้ยวสั้นนะ คันนี้ลูกค้านะครับ ผมแถมตัวนี้ให้นะครับเป็นตัวครอบโลโก้นะครับแบรนด์ เอ วาย Racing ซึ่งเราเป็นคนผลิตเองตัวนี้นะครับแถมให้เป็นคันแรกนะครับเอาไปดูกันนะครับทรงแบบนี้ราคาเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับครอบโลโก้ไทเทนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว ครอบไฟตัดหมอกนะครับไทเทนะครับแบรนด์ เอ วาย Racing เหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นงานของเราเองนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท สั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับราคาไม่รวมส่งนะนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นคู่นะครับไม่เป็นชิ้นนะเป็นคู่ นะครับไฟหน้าไอไฟตัดหมอกนะครับเป็นคู่คู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถ้าโลโก้นะครับพันเดียวนะครับ X Series ก็นะครับสเกิร์ตล่างนะครับปีสองพันสิบสองก็ยังเหมือนเดิมเนาะตัวลิ้นล่างนะครับก็เป็นลิ้นนะครับคาร์บอนแล้วก็ตัดด้วยแถบสีแดงเนาะด้านหน้าออกสไตล์ดุหรูหราประมาณนี้นะครับป่ะทีนี้เราดูภายในรถกันบ้างครับ โปรโมชั่น สี่หมื่นเก้าพัน นะครับข้างในก็จะติด Defi ให้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะตั้งค่าได้ทุกตัวนะครับตัวแรกตั้งค่า แรงดันเทอร์โบนะผมตั้งไว้ที่ประมาณ สองจุดห้า ปอนด์นะครับถ้ามันเกินเนี่ยนะครับมันจะมีเสียงเตือนแล้วก็มีไฟกระพริบนะครับถ้ามันเกินค่าที่ผมตั้งไว้นะครับมันจะช่วยเตือนให้รถของท่านเนี่ยไม่เสียหายในกรณีที่ท่านไปแต่งเครื่องนะครับแล้วก็ท่านจะได้รู้ค่าต่างๆด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเอ่ออย่างเช่นวัดรอบนะครับรอบเครื่องยนต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านสามารถรู้ได้นะครับแรงดันน้ำมันรางนะครับแรงดันแรงดันรางเท่าไหร่นะครับ น่ะกี่บาร์นะครับเราสามารถรู้ได้นะครับโวลต์แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่กี่โวลต์เราสามารถรู้ได้นะครับซึ่งหน้าปัดมันไม่ได้บอกไงนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เขาไม่ได้บอกนะฮะแล้วก็บอกอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำด้วยนะครับนี่ครับคือข้อดีของ Defi นะเรารู้เลยว่าเนี่ยค่ามันตอนนี้อยู่ที่หกสิบห้าองศานะครับแล้วก็ อุณหภูมินะครับน้ำมันเครื่องตอนนี้อยู่กี่องศาตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบองศาเนี่ยครับมันบอกหมดเลยนะครับเราจะรู้หมดเลยทุกอย่างว่าค่าต่างๆเนี่ยของเครื่องยนต์เนี่ยนะที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ที่อัตราเท่าไหร่ นะครับซึ่งค่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีบอกที่มาตรวัดไงนะครับเราสามารถรู้ได้เนาะเพื่อ เราใช้รถระยะทางไกลๆเนี้ยเราจะได้รู้ว่าน้ำมันเครื่องมันร้อนมากไปหรือเปล่าวะเราต้องพักรถหรือเปล่าวะน้ำในหม้อน้ำมันสูงเกินไปหรือเปล่าเราสมควรที่จะจอดรถพักก่อนไหมสักสิบห้านาทีสักสิบนาทีนะครับประมาณนี้มันจะช่วยเตือนก่อนที่เครื่องยนต์จะพังเสียหายเนาะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีบอกที่มาตรวัดเรือนไมล์ตรงนี้เนาะแล้วก็มีวัดบูทให้ด้วยนะครับ แล้วดิฟฟี่เนี่ยนะครับกลางวันในโหมดกลางวันเนี่ยมันจะแสงจ้าแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยผมปรับให้เป็นสีม่วงนะมันปรับได้หลายสีสีเขียวสีชมพูสี เหลืองสีฟ้าน้ำเงินได้หมดนะครับแดงได้หมดนะครับอันนี้คือตอนอยู่ที่โหมดกลางวันนะ โหมดกลางวันแต่ถ้าลูกค้าเปิดไฟหน้าปุ๊บนะครับโหมดกลางคืนนะครับขับรถกลางคืนปุ๊บไฟมันจะ drop ลงแบบนี้ นะครับซึ่งมันจะช่วยให้ไม่แยงตาเนาะไม่เสีย ทัศนวิสัยในการขับขี่เพราะว่ามันแยงตาแล้วเนี่ยฝั่งซ้ายจะมองไม่เห็นเลยนะ นะครับถ้ามันจ้าถ้ามันจ้าแบบเนี้ยเนี่ยจ้าแบบกลางวันเนี่ยนะครับฝั่งซ้ายจะมองไม่เห็นเลยมันแยงตามากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับต่อกับไฟหรี่ให้นะ เข้าโหมดกลางคืนเปิดไฟหน้าปุ๊บมันจะ อ่อนให้ทันทีมันจะ drop แสงให้ทันทีแล้วก็ผมปรับไปที่สีเขียวลูกค้าจะได้รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่สีอะไรเอ้ยมันอยู่ที่ โหมดโหมดโหมดกลางวันหรือกลางคืนเออประมาณนี้เนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากนั้นมันก็ยังปรับแสงได้นะ คือบางทีคนไม่คนเราไม่สะดวกไงคือคนเราไม่สะดวกเนาะขับรถก็อยากขับอย่างเดียวไม่ต้องปรับอะไรแล้วนะครับแต่ผมจะบอกผมอยากจะบอกว่ามันปรับได้นะตัวเนี้ยนะครับกลางคืนมันอ่อนไปกูอยากจะให้มันสว่างขึ้นหน่อยพี่กดเลยนะครับเนี่ยครับ สว่างขึ้นเลยไหมฮะ ง่ายๆ แต่บางคนไม่สะดวกไงเราครับบางคนไม่สะดวกไม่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 อยากปรับแล้วนะครับเราก็ปรับตั้งค่าโหมดกลางคืนไว้เลยคือ drop แสงไว้ประมาณนี้ เนี่ยครับ drop แสงไว้ประมาณนี้ นี่กลางวันนะถ้ากลางคืนเนี่ยนะครับมันจะ รู้สึกเลยแหละว่า มันช่วยได้เยอะ นะฮะ โอเคเนาะ แล้วคันนี้นะครับลูกค้า ใส่กล่องคันเร่ง Pro Speed นะครับปรับ นะครับปรับเก้าระดับนะครับแล้วก็มีโหมดเดินหอบให้ด้วยนะฮะ กล่องคันเร่ง Pro Speed นี่ครับตอนนี้ผมผมสตาร์ทเครื่องอยู่ลูกค้าน่าจะได้ยินนะครับว่ามันกำลังเดินหอบอยู่ หอบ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 เห็นไหม นะฮะทีนี้นะครับฟังเสียง อัตราเร่งมาตามตีนเลยครับบอกตรงนะครับโอเคนะครับ ไป ครับสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามบีเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น add ไลน์หรือว่าโทรศัพท์หรือว่า inbox เข้ามาทางเพจหรือว่า inbox เข้ามาถามที่ช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับตอบช้าผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะนะครับเพราะว่าผมต้องมามีหน้าที่มาดูแลรถให้ลูกค้าด้วยนะครับในเรื่องของการจัดทรงล้อมงล้อแม็กตัวนี้ผมเป็นคนดูแลทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้กรรมวิธีการในการจัดทรงการใส่ล้อการอะไรให้ทุกอย่างให้ลูกค้าเนี่ยทุกอย่างผมจะรู้หมดนะครับเพราะว่าเราต้องมีข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปแนะนำให้ลูกค้าจัดทรงแบบนั้นแบบนี้นะครับถ้าเราแนะนำผิดวิธีนะครับรถลูกค้าเสียหายตามหลังมานะครับโดนลูกค้าด่านะครับ เนื่องจากว่าเรามีความรู้มากพอไงนะครับเพราะว่าฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อรถแต่งนะครับอยากให้เลือกเซลล์ที่มันมีความรู้ในเรื่องการตกแต่งนะครับรู้ว่าเพลางัดเป็นยังไงกรรมวิธีการทำเป็นยังไงทำไมมันถึงงัดแล้วต้องแก้ยังไงเพลายันยังไงไม่ใช่ร้านทำอะไรให้กูก็เอาแบบนั้นลูกค้าไม่ใช่ครับเราต้องมีพื้นฐานความรู้ตรงนี้ถึงเราถึงไปแนะนำลูกค้าได้นะครับไม่ใช่ โปร ล้อแม็ก โหลดจัดทรง ทำได้เหมือนกันทุกที่มันผมบอกเลยว่าไม่ใช่ครับนะครับบางที่คนรู้ก็รู้คนไม่รู้ก็มีนะครับคนไม่รู้ก็เยอะคนที่รู้ก็มีนะครับเรื่องของเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาดีๆก่อนที่จะปองจองโปรโมชั่นตกลงปรงใจจองกับใครสักคนหนึ่งนะครับก็เลือกเซลล์ที่เขามีความรู้ตรงนี้แหละนะครับที่ผมอยากจะแนะนำ ความรู้เรื่องล้อแม็กจัดทรงช่วงล่างทำไม่ดีอันตรายถึงชีวิตนะครับบอกก่อนเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับโปรดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับในสิ่งที่ผมพูดไปนะครับอาจจะพูดไม่เข้าหูเข้าหูว่างก็ขอก็ขออภัยเนาะนะผมเป็นคนตรงๆแบบนี้แหละเนาะนะครับก็ฝากด้วยโปรดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เอารถกับผมจัดส่งให้เทพแน่นอนไม่เหมือนใครนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องซาร่าพาชมรถรอบคันเลยนะครับบีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ